สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเมนู ชาเขียวนมชมพูค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรากันค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มที่น้ำแดงเฮลูบอย 30 ml ค่ะ นมเมจิ 50 ml และนมข้นหวานอีก 30 ml ค่ะ ใส่ส่วนผสมลงไปในแก้วเลยนะคะ จากนั้นให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะพักส่วนของนมชมพูไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำส่วนของชาเขียวกันค่ะ อันดับแรกให้เราเตรียมที่กรองมานะคะ ใส่ผงชาเขียวไป 1 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนขนาด 50 ml ค่ะ ต่อไปให้เราชักชาไปมาประมาณ 4-5 รอบนะคะ จากนั้นเราก็จะได้น้ำชาเขียวประมาณนี้ค่ะ ต่อไปให้เราใส่นมข้นจืดที่ 40 ml คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมแก้วขนาด 22 ออนซ์มานะคะ แล้วเราจะเทส่วนของนมชมพูใส่ในแก้วก่อนค่ะ จากนั้นให้เราไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ เต็มแก้วแบบนี้เลย จากนั้นให้เราเทส่วนของชาเขียวไว้ด้านบนนะคะ เทเบาๆนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้เราปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ